เราเข้ารายการแล้วครับ
เอาโอเค
ตอนนี้นี่เราอยู่ข้างหน้าสตูดิโอทางอสมทของเรานะครับ แล้วก็มี
ค่ะ
food truck คันนี้จอดอยู่นะฮะ ซึ่งทุกวันอังคารเนี่ยเราจะนำ food truck ที่น่าสนใจมานำเสนอให้คุณทราบ ซึ่งบอกว่าเทรนด์ food truck ตอนนี้นี่มันโอ้โหฮิตกัน
มันกำลังฮิตค่ะกำลังฮิตแต่จริงๆในต่าง
เออ
มาก
ประเทศเนี่ยนา
นานมากแล้ว
นาตาลีเขาบอกว่าฮิตนานแล้ว right the food truck
Actually, food food trucks have been a hit for quite some time, right? In the U S or other countries.
I believe they have been.
Yeah.
But so they only just came to Thailand recently?
Well, they, they came a few months. Uh, they've been here for quite a few months, but recently it's been a boom here.
What?
Yeah. ก็เพิ่งก็เพิ่งก็เพิ่งมาดังในช่วงช่วงหลังอ่ะมาพูดถึง food truck วันนี้เจ้าของอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับ
คุณชาร์ตค่ะ สวัสดีค่
เจ้าของ
สวัสดีค
ะ
ร้านโคฟูกุใช่ไหมฮะ
รับสวัสดีครับ
ใช่ครับผม
เป็นร้านแบบไหนญี่ปุ่น
เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นครับ
ครับ
เป็นสไตล์ของทอดครับ แล้วก็ราดด้วยแกงกะหรี่นะครับ
อื
อื
ม
ม
อืม
ก็มีทั้ง
แล้วแล้วเริ่มแรกเนี่ยมาทำเป็น food truck ได้ยังไงอะคะ
เออเริ่มแรกแล้วมันมาไอเดียมันจริงๆมาจากแซนด์วิชอะครับแล้วก็เออพอดีผมได้ไอเดียมาจากอเมริกาตอนนั้นไป
ครับ ครับ
อ๋อ
ไป work and travel กับเพื่อน
ครับไปทำงานที่นู่นที่รัฐไหนครับ
สามเดือนแล้ว ใช่ครับผม เอ่อแคลิฟอร์เนียครับ
ครับ
ไหนคะยังไม่กิน
ครับผม
แคลิฟอร์เนีย
นะคะ
ครับผม
อ่า
ครับแล้วแล้วแล้ววันนี้เมนูนี่มีอะไรบ้างครับพี่
ก็หลักๆก็จะเป็นพวกของทอดอะครับ พวกทงคัตสึ
จะอร่อยอ่ะ
แกงกะหรี่ครับ
อือหือ
ฮะ
อันนี้คือ
อันนี้เป็นหมูทอดทงคัตสึครับ
หมูทอดทงคัตสึอันนี้จานละกี่บาทที่ขายฮะ
ครับผม อันนี้เจ็ดสิบห้าบาทครับ
เจ็ดสิบห้าบาท
ค่ะ
อันนี้โทโทโกยากิ
ค่ะ
ทาโกยากิครับ ใช่ครับ
อ่าและที่นาตาลี
อือหือ
จานนาตาลีคืออะไรครับ
อ่าสองอันนี้จะเป็นชีสเซตนะครับ อันนี้เป็นสันคอเซตครับ
ค่ะ
อ่า
อือหือ
ครับผม
Do you, do you, do you cheese?
อร่อยอ่ะ
Sometimes.
นาตาลีกินชีสครับคุณผู้ชม
นิดหน่อย
นิดหน่อยชอบ
นิดหน่อย
Everything in moderation.
ชีส
อ่าน้ำมันอ้วนนะ อ้าว อื
อ่านี่โอ้ยเขาป้อนกันเราป้อนกันบ้างสิอ้วน
ม อะไรนะ
มาได้
อ่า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 
แล้วแล้วค่ะแล้วแล้วแล้วบนรถนี่มีเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรบ้างอะคะ
มีทุกอย่างครับ มีเตาทอด
ค่ะ
มีอุปกรณ์
เออ
ทำทุกอย่างเลยครับ
แล้วราคาแพงไหมคะ
อืม หลักๆแล้วค่าตกแต่งหลังคาก็ประมาณแสนกว่าบาทนะครับ
ครับ
ครับ
ไม่รวมรถครับผม
อืม
แสนกว่าบาทต้อง
ครับผม
ครับผม
ต้องขอบอกบอกนิดนึงว่า food truck มันฮิตมากเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ในรถไงเข้าไป่ถึงเขาก็จอดเลยนะค่าใช้จ่ายถ้าเปรียบเทียบกับร้านอาหารทั่วไปมัน
ใช
ฮะ
ถูกกว่าใช่ไหม
ถูกกว่าครับ
ทีเนี้ยตามที่อ่านอยู่เนี่ยร้านนี้นะครับคุณผู้ชมร้านที่ชื่อว่าโคฟูกุนะ
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งหมดตอนนี้
ครับผม
ห้า สาขาแล้วมีที่ The Scene Town in Town
ใช่
ครับผม
มีเหม่งจ๋ายตรงข้ามลุมพินีคอนโด
ใช่
ลาดพร้าวสิบแปด ตรงเลเวลคอนโด หน้าโรงเรียนจันอาจารย์หุ่นบำเพ็ญตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทรา
ใช่ครับ
ใช่
ค่าเช่าอ่ะมันแพงไหมที่จะไปจอดเนี่ยครับ
อืมค่าเช่าหลักๆแล้วไม่ไม่ไม่แพงครับ ก็จอดริมถนนก็จอดได้ครับ จะหมายบางพื้นที่ครับที่มีค่าเช่าอะครับ อย่างเดอะซีนทาวน์อินทาวน์ครับก็จะแพงหน่อยเพราะว่ามัน
อ่า ครับ
ฮะ
อยู่หน้าอเวนิวอะครับ
ต้อง
อืม
ถามได้ไหมเสียเท่าไหร่ต่อเดือนประมาณ
อืมก็ประมาณสองหมื่นได้นะครับแต่ที่อื่นก็เสียแค่ค่าเทศกิจอะไรเงี้ยครับ
สองหมื่นต่อเดือน
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามีมีคนจัดงานแล้วอยากที่จะแบบให้ร้าน
อืม
food truck เนี่ยไปอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ไป
อ๋อได้ครับ เราก็ออกงานประจำอยู่แล้วครับ
อืมแล้วอย่างนี้เอ่อคุณผู้ชมจะสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
อืม
เออก็มีเพจร้านนะครับใน Facebook อะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ Instagram
ค่ะ
อย่าง
ครับผม
เออ
อย่างนี้ผมถามนิดนึงสมมุติว่าถ้าไปแต่ละที่เนี่ย
ค่ะ
ฝนตกปุ๊บ ปิดร้านกลับบ้านเลยไหม
อ๋อไม่ปิดครับผม บางบางบางลูกค้าบางคนที่มาทานประจำก็จะโทรสั่งอะครับ
เหรอก็เปิดไว้
แล้วก็มารับอาหารที่ร้านครับ
อ๋อก็ก็คือยังขาย
อ่า
ก็คือเขาเขาก็สามารถ
อยู่
มันกันฝนนี่ไง
เช็คได้ว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
แจ็คเราเข้าไปเป็นพนักงานที่ดูซิ
ใช่ครับ
อ่ะ
ว่าน่าซื้อไหมเออ
ผมบอกก่อนนิดนึงสาวๆที่ดูอยู่
จะสั่งไหมอ่ะ
อ่า
คนทำอาหาร
พนักงานหล่อด้วย
แซ่บมากนี่
อ่ากล้องเข้าไปดูพนักงานพนักงานหน้าตาดีหรือยังไง
ไม่รู้เหรอว่าทำไมกิ๊บต้องมานั่งตรงนี้อ่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
พนักงานหล่อด้วยก็เลยต้องมาตรงนี้กินเอาใจเขาหน่อย
นี่ครับ
เออ
ไปไปหาเลยไปหาน้องกิ๊บเลย
มานี่นั่งกับพี่นี่ค่ะ
กิ๊บ มาแล้ว
สวัสดีค่ะโอ้ยทำอาหารอร่อยแถมหน้าตาดูดีด้วย
อ๋อเป็นเพราะว่าเป็นเพราะพนักงานหน้าตาดีก็เลยมีลูกค้าเข้ามาเยอะจริงป่ะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นหุ้นส่วนร้านเหมือนกันครับ
ครับชื่อคุณอะไรครับ
เออชื่อแอนดี้ครับผม
แอนดี้
นี่
ถอดหมวกได้พ่อ
หน้าหน้าหน้าตานี่มันมีส่วนหน้าตามันมีส่วนทำให้คน
ไม่ยุ่งกับเขา
ถอดหมวกมา
มามาซื้ออาหารเยอะไหม
อืมผมว่าเป็นเรื่องของหน้าตาอาหารมากกว่าครับผม
นี
อ่าแล้วก็รส่ชาตินี่ที่ถ้าเกิดคือบางทีถ้ารสชาติไม่ดีถ้าลูกค้าไม่ติดใจเนี่ยเขาก็ไม่กลับมาอีก
อ่า
เป็นเรื่องของรสชาติมากกว่าหน้าตาเอ่อเป็นปัจจัยภายนอกครับผม
อ่าถามนิดนึงวันนี้เป็นยังไงบ้าง
อร่อยหมดเลยค่ะ
Miss Universe มากินถึงร้านอาหารของคุณเลย
อ๋อดีใจมากครับ
เออ
เป็นเกียรติมากครับผม
มีมีอะไรจะบอกกับนาตาลีไหมฮะ
ก็ขอบคุณมากครับที่มาเป็นเกียรติให้กับร้านเรา
นะ
ขอบคุณครับ
อร่อยมากมาก
อ่า อันนี้ก็อร่อยมากเหมือนกันนี่นี่เห็นหรือยังเห็นหรือยัง
ว้าเออนี่อร่อยมากมาก
ครับผม
เห็นหรือยัง อ่า
ซื้อครับซื้อครับ
ซื้อนะครับนาตาลีล่าสุดขึ้นปกนะครับ Playboy ต้องหาซื้อด่วนเลยนะครับ
ครับ
อร่อย
นี่ so it's good นะ the food's good อ่าวันนี้เอ่อกุ๊บกิ๊บเป็นคนเลี้ยงนะครับคุณผู้ชม
เออดีครับดี ถ้าคุณผู้ชมนะครับตื่นมาดูตื่นมาคุยไม่ทันนะครับแค่กดปุ่ม subscribe นะครับผมตรงนี้เลยนะฮะคุณก็จะไม่พลาดทุกเรื่องในตอนเช้าครับ